ทนายเดชาแฉข้อมูลลับ1คนบนเรือเป็นลูกอดีตอัยการรู้แล้วใครเล่นเฟซบุ๊กแตงโมทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สดระบุถึงคดีดาราสาวแตงโมนิดาว่าคนที่เอาเฟซแตงโมมาเล่นจนเป็นข่าวใหญ่ตำรวจรู้แล้วว่าเป็นใครผมก็รู้เราไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกเราก็ดำเนินคดีไปอย่างภาพที่ปล่อยออกมาในเฟซที่มีประโยชน์คืออะไรคือภาพคนถือแก้วมันจะสะท้อนเลยว่าคนบนเรือดื่มทุกคนแสดงว่าทุกคนเมาเมาแล้วไปอยู่ในเรือลำเล็กๆทุกคนเมาหมดหลักฐานที่ปล่อยออกมาก็มีประโยชน์ถามว่าทุกคนประมาทไหมกินกัน6ชั่วโมงเรือลำเล็กๆใช่ที่กินเหล้าหรือเปล่าทุกคนก็คือประมาทและผมได้รับทราบข่าวในทางลับมาว่าจำเลยทั้ง6คนสู้คดีและมีจำเลยคนหนึ่งเป็นลูกอดีตอัยการไม่เคยเปิดเผยที่ไหนข้อมูลผมลึกมากผมได้ช่วยแม่แตงโมหาหลักฐานมากมายทำหน้าที่เต็มที่คนหนึ่งเป็นลูกอัยการคนหนึ่งก็เป็นลูกนายตำรวจขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ